ครับวันนี้นะครับเรามาสู่เข้าการแข่งขันนะครับ ก็คือกีฬาพื้นบ้านนะครับ ที่สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลานะครับ ได้จัดมาตั้งแต่ภาคเช้าแล้วนะครับ กีฬาแรกนะครับก็จะเป็นวิ่งห้าขาส่วนกีฬาที่สองนะครับเตะปี๊บนะครับเดี๋ยวจะพามาชมไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเครือข่ายที่5นะครับ เป็นโรงเรียนอาชีวะเอกชนจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นในกลุ่มของอาชีวะนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ครับทีมสาวหาดใหญ่เทคครับ หาดใหญ่เทค นะครับ ทางนู้นอุดมศึกษาวิทยาการครับ ตอนนี้ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่ นะครับ และอนวครับ คือพวกเรา เรียกว่าเป็นพี่น้องกันทั้งเพื่อนทั้งเพนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกีฬาเทวดาตีกีครับเชิญทางนี้เลยครับ หาดใหญ่เทคโนโลยีครับ ที่ท่านให้เกียรติมานะครับ เป็นความเป็นกันเองนะครับ กับของเรา นะครับ เดี๋ยวส่วนกีฬาทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะเริ่มแล้วล่ะครับใกล้จะเริ่มแล้วมีการรวมตัวแล้ว
การแข่งขันมาแล้วนะครับ ดูนะครับว่าใคร นี่ จับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วตอนนี้เปลี่ยนคนที่สอง นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ มีการย่อเข่ามีเทคนิคของแต่ละคนนะครับบางคนก็ยิงขาข้างเดิมบางคนใช้มือยันด้วยนะครับ อยู่ที่เทคนิคครับ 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 ต้องมีเทคนิคส่วนตัวครับบอกกันไม่ได้ครับ ดูนะครับว่าตัวคะแนนจะได้ไปอยู่กลุ่มใด
ไป
ย่อหน่อยย่อหน่อย บางคนอัดแรงๆบางคนอัดเบาๆครับแล้วแต่
ถือไม้หน่อยครับถือไม้หน่อยถือไม้หน่อย